แล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะ พี่คะ
เป็นการมาเดินป่าที่หลอนที่สุดในชีวิต คือเรื่องของเรื่องเลยตอนเนี้ยเราขับรถหลงทางกันอยู่ที่กลางป่าค่ะ แล้วประเด็นคือตอนเนี้ยก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ แถมแบตรถเราก็ใกล้จะหมดแล้ว แต่อยู่ๆก็มีรถกระบะคันหนึ่งสวนออกมาค่ะ
ไม่มีรถด้วยตัวตัวตัวถามก่อนดิ ตัวว่าเราจะรอดปะ
ไม่รู้เลยอะแบตก็พอแบตทางก็พอทาง
ถามไปถามมาก็ได้ความว่าข้างในเนี่ยเป็นน้ำตกนะคะทุกคน พวกเราก็เลยขับรถตามพวกพี่เขาไปค่ะ ด้วยความที่ไหนๆก็มาแหละก็เลยขอลองแวะเที่ยวกันดูหน่อย แต่ประเด็นคือบรรยากาศวังเวงมากทุกคน เหมือนกับว่าที่นี่ไม่เปิดให้ใครเข้ามานานแล้ว ด้วยความที่มุกก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเดินป่านะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเดินกันช้ามาก รู้ตัวกันอีกทีก็เดินตามพวกพี่เขาไม่ทันแล้วนะคะ เราก็เลยเดินตามทางมาก็เจอถ้ำอะไรไม่รู้ทุกคนใหญ่มากแถมยังมีลายอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่ที่หินด้วยค่ะ ตอนเห็นครั้งแรกก็ยืนอึ้งกันเลยนะคะทุกคน แต่มองไปมองมาดันไปเจอป้ายหินอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ฝังศพของมนุษย์โบราณ เห็นแบบนี้มุกก็เริ่มเครียดแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงกันต่อ
แล้วตอนนี้คือโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน ติดต่อใครไม่ได้เลย
พอจะเดินตามพวกพี่เขาก็หายกันไปหมดแล้วนะคะ
เขาหายไปไหนอะทุกคน เริ่มน่ากลัวแล้วเพราะว่า
เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินตามรอยเท้าไปค่ะ
เนี่ยทุกคนมีคนมาจริงเนี่ยรอยเท้าคือใหญ่มาก
แต่เดินไปเดินมามันก็ไม่มีทางที่จะไปต่อได้แล้วนะทุกคน ทางข้ามน้ำปีนเขาก็ไม่เจอใครเลยค่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าจะเดินกลับไปทางเดิมกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังแอบสงสัยว่าพวกพี่ผู้หญิงสามคนที่เดินเข้ามาก่อนหน้าเราเนี่ยเขาหายไปไหน เราพยายามเรียกก็ไม่มีใครตอบกลับมาเลยนะคะ ใจพวกเราคือตอนนั้นตกไปอยู่ตาตุ่มกันหมดแล้วค่ะทุกคน เพราะอีกไม่กี่นาทีที่นี่ก็จะถูกปิดแล้วนะคะ ในใจตอนแรกก็คิดว่าหรือว่าพวกพี่เขาจะกลับกันไปหมดแล้ว เพราะว่าที่นี่ก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะคะทุกคน แต่พอกลับมาถึงทางออกสิ่งที่อึ้งก็คือรถพวกพี่เขายังอยู่ค่ะ
ก็คือรถพวกพี่เขายังอยู่นะ
เฮ้ยแต่ไม่เห็นคน
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจถามพระนะคะ ว่าทางข้างในเนี่ยมันเดินไปได้ไกลไหม
มันปิดใช่ไหม
เพราะผมมากับกลุ่มนี้แล้วคือตามเขาไปเขาหายไปเลย คือเขาฝืนป้ายลงไปอะ
ไม่ใช่อะไรตอนนี้พวกเราเป็นห่วงพวกพี่เขามาก
แล้วที่นี่ปิดสี่โมงตอนนี้กี่โมงอะ เฮ้ย
ยังไงก็ขอให้พวกพี่เขาปลอดภัยกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราก็ ไปลุ้นการกลับบ้านกันว่าจะรอดไหม